สวัสดีค่ะนะคะ มาพบกับแม่มัดอีกแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าตอนนี้สถานะของแม่มัดก็คือไปตรวจสอบแล้วคือไม่ได้รับรับสิทธิ์นะคะ ตอนนี้สถานะของแม่มัดอยู่ระหว่างการขอทบทวนสิทธิ์ ตอนนี้แม่มัดจะมาแนะนำนิดนึงค่ะนะคะ ใครที่ขอทบทวนสิทธิ์แล้วนะคะ ได้ไวขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ไม่ต้องตรวจสอบอะไรมากมาย เดี๋ยวแม่มัดจะมาแนะนำกันนะคะ เพราะว่าแม่มัดเนี่ยตอนแรกนะคะแม่มัดลงทะเบียนไปเป็นแม่ค้าเนาะเออ นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยแม่มัดจะมาแนะนำกันนิดนึงนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มัดด้วยนะคะ ขอกำลังใจหน่อย ตอนนี้เหลือนิดเดียวเองค่ะ เท่าลูกอมแล้วนะคะ เพราะว่า โอ้โห รอกันมานานมาก ใครที่รอเหมือนแม่มัดนะคะ ก็เราขอทบทวนสิทธิ์แล้วเราก็ต้องรอนะคะ แต่สิ่งที่เราจะต้องเตรียมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังแม่มัดกันเลยค่ะ แม่มัดจะอธิบายนะคะ นี่เลยนะคะ มีน้องเข้ามาถามแม่มัดนะคะ เมื่อวานนี้บอกว่าแม่มัดคะหนูขึ้น X สีแดงแบบนี้ขึ้นไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้หนูต้องทำยังไงต่อคะนะคะแม่มัดก็ได้แนะนำน้องไปนะคะแม่มัดก็บอกว่านะคะให้น้องก็คือแบบนี้ค่ะพอเวลาเราขึ้นมาแบบนี้แล้วเราเข้าไปที่ตรวจสอบสถานะเห็นไหมคะมันจะมียื่นทบทวนสิทธิ์นะคะสละสิทธิ์ยกเลิกการลงทะเบียนนะคะเปลี่ยนแปลงข้อมูลให้ข้อมูลเพิ่มของเราอยู่ตรงนี้ค่ะสีม่วงตรงนี้นะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์หรือผู้ที่ยกเลิกการลงทะเบียนเท่านั้นก็คือเราไปกดปุ่มสีแดงแล้วใช่ไหมเราก็กดตรงนี้ได้คนที่ไม่ได้รับสิทธิ์เราก็กดตรงนี้ได้นะคะเป็นปุ่มเดียวกันเรากดลงไปเลยค่ะกดปุ๊บนะคะมันก็จะเป็นตรงนี้ค่ะยื่นทบทวนสิทธิ์มาตรการเยียวยามันจะขึ้นเหมือนกันนะคะ เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะคะแม่มัดจะขอเน้นย้ำตรงหมายเลขโทรศัพท์นิดนึงนะคะ เราลงทะเบียนทีแรกเราใส่เลขโทรศัพท์อะไรนะคะเราลงทะเบียนรอบนี้เราต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์อันเดิมที่เราลงทะเบียนตอนแรกเพราะฉะนั้นนะคะใครบอกว่าแม่มัดคะซิมปิด โทรศัพท์โดนตัด หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นจงแก้ไขให้ดีแก้ไขให้ดีก่อนแต่ตอนนี้ ศูนย์บริการเนี่ยไม่เปิดนะคะลองติดต่อศูนย์บริการดูนะคะเพราะฉะนั้นใครลงทะเบียนอะไรเอาไว้ ให้ใส่เลขโทรศัพท์เดิมนี่คือสิ่งที่แม่มัดเน้นย้ำตั้งแต่แรกเลยนะคะว่าให้ระวังให้ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์นี่แหละมันจะเป็นเขาเรียกว่าไงคะเป็นข้อมูลของเรานะคะเวลาเรากดเข้าไปมันก็จะเจอข้อมูลคล้ายๆบัตรประชาชนนี่เลยนะคะส่วนใครที่ใส่บัตรอ่าเลขเลขเขาเรียกว่าอะไรคะใส่เลขบัตรไม่ถูกต้องใส่เบอร์โทรไม่ถูกต้องมันจะขึ้นแบบนี้ทันทีเลยนะคะไม่สามารถทำรายการต่อได้นะคะขึ้นแบบนี้แล้วก็คือมันไม่พบข้อมูลของเราแล้วเพราะว่าชื่อของเราอ่ะกับเบอร์โทรศัพท์อ่ะมันรวมกันอยู่แล้วว่าคนคนนี้ หมายเลขบัตรประชาชนนี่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 เบอร์โทรศัพท์อันนี้นี่นี่เกิดวันเดือนนี่นี่นี่ เป็นคนที่ลงทะเบียน ของคนนี้นะคะมันมีข้อมูลตรงนี้ไงคะมันถึงไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์โทรได้นะคะพอไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์โทรได้เราไปใส่เบอร์โทรใหม่มันก็เลยไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนของเราเพราะฉะนั้นจงเอาเบอร์โทรเก่ามาใส่นะคะอย่าเพิ่งตกใจขึ้นแบบนี้เราทำยังไงไม่ต้องตกใจค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีเลขโทรศัพท์จริงๆให้ท่านโทรไปที่เบอร์ เอ่อหนึ่งสี่ตัวค่ะหนึ่ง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 โทรไปอาจจะติดนานสักหน่อยนึงนะคะแต่ว่า โทรไปค่ะนะคะแนะนำเลยนะพอเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะมันจะมีว่า ท่านอะ เอ่อเบอร์มันจะมีสำคัญอยู่สองอย่างก็คือเบอร์โทรที่ติดต่อได้นะไอ้ตรงเบอร์โทรที่ติดต่อได้กับชื่อร้านเว็บไซต์เนี่ยเราไม่มีเราไม่ต้องใส่นะคะเบอร์โทรที่ติดต่อได้ใส่เบอร์เราก็ได้หรือใส่เบอร์คนที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะเผื่อมีอะไรเนี่ยถ้าเกิดเขาตรวจสอบหาอาชีพเราไม่เจอเขาจะโทรมานะคะโทรมาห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 าเรานี่แหละหาคนที่แบบว่าเราเขาเรียกว่ายังไงคะเขาเรียกว่าเขาจะใช้เบอร์เนี้ยเบอร์คนที่ติดต่อนะคะติดต่อเนี่ย โทรมาหาเรานะคะเพราะฉะนั้นเบอร์นี้ก็สำคัญใส่เบอร์คนที่ใกล้ๆตัวเรานะคะคนที่รู้จักเรารู้จักชื่อจริงเรานะคะส่วน ใครที่ลงทะเบียนค้าขายเอาไว้ก็ลงทะเบียนค้าขายเหมือนเดิมลงอาชีพค้าขายไว้ก็ค้าขายเหมือนเดิมลงอาชีพรับจ้างซ่อมแซมต่อเติมก็ลงเหมือนเดิมมันจะได้ไวกว่าเพราะว่า อาชีพนี้เหมือนกับเขามีข้อมูลอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเขามองแล้วโอเคอาชีพคุณเป็นไปได้เขาติ๊กถูกให้เลยเขาไม่ต้องมาตรวจสอบแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ครั้งที่แล้วคุณลงค้าขายวันนี้คุณมาลงอ่ารับจ้างทั่วไปเขาก็จะจะต้องมาตรวจสอบค่ะว่าคุณอะ เอ่อทำอันไหนแน่จริงหรือเปล่าประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้น แม่มาแนะนำแบบนี้ค่ะ คุณลงอันไหนไว้ก็ลงอันนั้นเหมือนเดิมนะคะมันจะไวกว่าเพราะว่าเรามีฐานข้อมูลของเก่าอยู่แล้วนะคะส่วนพอเรากดเมื่อกี้สีเขียวแล้วใส่รหัสอ่าไอรหัส โอ ที พี นี่ก็เหมือนกันนะมันสำคัญเพราะฉะนั้นต้องรอก่อนเพราะถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ใส่รหัสไอ โอ ที พี ที่มาทีหลังเนี่ย มันเขาเรียกว่าไงคะมันระบบอ่ะมันก็จะเหมือนกับการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นกดรอนิดนึงค่ะถ้ามันยังไม่มากดอีกกดอีกกดจนกว่ามันจะมานะคะบางทีมันมาแต่มันมาช้านะคะพออีกวันนึงนะคะเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตรวจสอบตรงนี้ค่ะนะตรวจสอบสถานะของเรากดสีเทาปุ๊บใส่เลขบัตรประชาชนใส่เบอร์โทรใส่วันเดือนปีเกิดมันก็จะมาขึ้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขอทบทวนสิทธิ์นั่นเองพอตอนนี้ มันอยู่การตรวจสอบข้อมูลแล้วเนี่ยนะคะ มันอยู่การตรวจสอบข้อมูลแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมรูปค่ะนะ พอมันอยู่ระหว่างนี้แล้วเราก็สบายใจเลยนะ พอแสดงว่าเราลงทะเบียนสำเร็จแล้ว เรานู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่เขามาตรวจหรือว่าเขาจะอนุมัติให้เราเขียวเลย ตอนนี้ระหว่างนี้ที่เราทำได้คือเราหารูปร้านค่ะ ถ้าขายของหารูปขายของ ถ้ายังไม่มีก็ อ่า ของเก่าอ่ะแม่มัดคิดว่าทุกคนต้องมีนะคะ ถ้ายังไม่มีก็ถ่ายใหม่นะคะ ส่วนใครที่ทำอาชีพอิสระอาชีพรับจ้างทั่วไป อาชีพรับจ้างรายวัน ก็ไปถ่ายรูปที่มีเรามา หรือว่ารูปของใครก็ได้ หรือว่ารูปของเจ้านายเก่าก็ได้ที่เขาถ่ายแล้วติดเรา อันนั้น ถ้ามันมีตัวเรา เขาตรวจดูแล้วว่าเราทำงานจริงๆ มันจะได้ไวกว่านะคะ นี่เลยนะคะ อย่าง น้องคนที่ทักมาคุยกันเนี่ย เขามาตรวจสอบนะคะ ว่าน้องทำอะไร น้องทำอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เข้าไปตรวจที่หน้างาน น้องก็ให้ไปตรวจที่หน้างาน แล้วเขาก็ถามน้องว่า เอ่อ น้องครับ คือแบบไหนแบบไหนที่ได้รับผลกระทบ น้องก็บอกว่าตอนที่เขาประกาศปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องไม่ได้ทำงานเลย แต่ตอนนี้มีคนมาจ้างก็ไปทำรายวัน ก็คือถ้าไม่มีคนจ้าง ก็หยุดนอนก่อน เพราะว่าตอนนี้เจ้าของบ้านเนี่ยไม่ค่อยอยากให้เข้าบ้าน อันนี้น้องทำต่อเติมน้องตัดต้นไม้นะ แต่งสวนแล้วแต่งสวนนะคะ เจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่อยากให้เข้าไปอยู่แล้ว เพราะว่าเขากลัวเราเนี่ยเราไปทำบ้านใครมาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้ว พอเราเข้าบ้านเขาเนี่ย เขาก็กลัวเราเอาโรคตัวนี้ไปติดเขา เขาก็เลยบอกว่าโอเค ยังไม่ต้องมานะ เพราะว่า <coughs> พี่เนี่ยไม่มั่นใจในตัวเราเลยนะคะ นี่เลยเหตุหนึ่งที่ที่เขาให้เราหยุดงานนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปขอรับเงินตรงนี้ นี่เลยนะคะ อันนี้ร้านของ พี่ชายแม่มัดที่น้องเซมไปประจำนะคะ ไปซื้ออาหารเต่าซื้ออาหารกระต่ายหรือว่าแฮมสเตอร์ก็ซื้อที่นี่นะคะ พี่ชายของแม่มัดขาย ก็คือรูปร้านแบบนี้ถ้าอยู่ที่ตลาดนัด ถ้าเกิดเขามาตรวจสอบแล้วนะคะ ประมาณกี่วันแล้วแม่มัด อ่า ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเหมือนกันนะคะ บางคนวันเดียวนะคะ บางคนหนึ่งวันเอง บางคนสองวันเอง แต่ไม่เกินสิบวันนะคะ สิบวันทำการไม่เกินแน่นอนนะคะ เขาบอกมาเลยว่าไม่เกิน ถ้าเกิดว่ามีคนลงมาตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่เกินนั้นเลยนะ พอเสร็จแล้วเราผ่านสีเขียวนะ ผ่านสีเขียวแบบนี้ค่ะ สถานะท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินโดยเร็วที่สุด พอไอ้ตรงนี้นะคะ พอทำการดำเนินอ่าโอนเงินให้เราเร็วที่สุดเนี่ย มันจะรอกี่วันคะแม่มัด ตัวนี้สามวันทำการค่ะนะคะ อย่างเราได้วันศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์ไม่ทำการนะคะ ต้องดูว่าวันจันทร์จะหยุดไหม ถ้าวันจันทร์ไม่หยุดก็คือนับจันทร์อังคารพุธค่ะนะคะ พุธไม่เกินเช้าพฤหัสประมาณนี้นะคะ จะได้เงินภายในสามวันทำการนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นสถานะนี้แล้วคือท่านได้เงินนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่สถานะนี้แล้วนะคะ อยู่สถานะนี้แล้ว แล้วมี เอส เอ็ม เอส หรือว่ามีข้อความมาแบบนี้ค่ะ นะมีข้อความมาแบบนี้ว่านะคะโอนเงินไม่สำเร็จนะคะโปรดผูกพร้อมเพย์เราก็ไปทำการตรวจสอบพร้อมเพย์ของเรา เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่เขาตรวจสอบคือตรวจสอบอาชีพอย่างเดียวถูกไหมคะ ที่เรายังไม่ผ่านเราลงทะเบียนไว้ตอนแรก ตรวจสอบอาชีพ แล้วก็มาขอข้อมูลนำส่งเพิ่มนะคะ ยังไม่มีการขอบัญชีทั้งนั้น พอตอนนี้เราผ่านแล้วถึงเวลาที่เขาจะต้องโอนเงินให้เรา บัญชีเรา ปิดบัญชีผิดโอนเงินไม่ได้นะคะแม่มาได้ทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะคะ กลับไปดูกันได้นะคะแม่มาสอนดูพยายามดูให้จบ เพราะว่าแม่มัดเนี่ย เวลาพูดเนี่ยมันจะอยู่ท้ายๆเลยเนื้อเนื้อมันอยู่ท้ายๆหน้าๆนี่มันไม่รู้เป็นน้ำหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นพยายามดูให้จบ พอดูจบแล้วคุณจะเข้าใจนะคะ พอมีข้อความมาแบบนี้แล้ว ภายใน เจ็ดถึงสิบ วันทำการหรือไวกว่านะคะ ระบบจะโอนเงินให้คุณนะคะผ่านพร้อมเพย์โดยอัตโนมัตินะคะ เจ็ดถึงสิบ วันทำการค่ะ เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเดือนนี้คุณได้เดือนนี้คุณได้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถ้าเกิดคุณเดือนพฤษภา คุณทบทวนสิทธิ์แล้ว คุณผ่านแล้วในกรณีของแม่มัดเนี่ย ถ้าแม่มัดยื่นทบทวนสิทธิ์ไป แม่มัดผ่านแล้ว แม่มัดได้ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าสมมุติว่าการทบทวนสิทธิ์ของแม่มัดมันยาวนาน เพราะว่าแม่มัดเนี่ยเพิ่งจะขอทบทวนไปได้สองวันแล้วนะคะ มันยาวนานเนี่ย มันกินยาวไปถึงยังไม่มีคนมาตรวจสอบเลยชื่อค้างอยู่ ไปถึงเดือนมิถุนาแม่มัด ถ้าแม่มัดผ่าน แม่มัดจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยสิ่งที่แม่มัดจะได้นะคะ เพราะฉะนั้นแม่มัดขอให้ได้กันทุกคนนะ คลิปนี้แม่มัดไปแล้วนะคะ ถ้ามีอะไรนะคะ ที่แม่มัดพูดผิดพลาดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แม่มัดไม่ได้มีเจตนานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามขอกำลังใจ ฝากติดตามให้แม่มัดด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ